สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเกม drift รถที่มาใหม่นะครับ แล้วก็ สนุก มากๆมากนะ <laughs> นั่นก็คือเกม Project Drift 2.0 กันนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไป เล่นกันนะ เราจะมา แนะนำตรง หน้าล็อบบี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ เริ่มต้นที่ shop นะครับ shop ก็จะเป็น อะไรไม่รู้ ยังไม่ login นะ แล้วก็ต่อมา car shop นะ นี่มีรถให้เลือกมากมายเลย ก่อนที่จะซื้อเราต้องโหลดก่อนนะครับ อย่างผมจะซื้อ ไอ้ คันนี้นะ ก็ต้องมากดดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็รอมันโหลดนะ นี่เลย อย่า โอเคครับ ก็มีรถเยอะมากๆเลยนะ มี R35 ด้วย โคตรเท่อะ โอเค ต่อมา ตรง Customize นะครับ นี่ ก็จะมีของแต่งให้เลือกเยอะเลย เริ่มจากกันชนหน้านะครับ แต่คันนี้ผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ นะ กันชนหน้าก็อยู่ที่ 30,000 TP นะครับ เงินในเกมนะ โอเค แล้วก็มาตรงอัปเกรด อัปเกรดนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่อง อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เรา มาเริ่มสตาร์ทกันเลยนะ ก็จะมี2โหมดนะครับ เป็นโหมด ออฟไลน์กับออนไลน์นะ โอเค เรามาดูออฟไลน์ก่อนนะครับ ด่านที่เราจะ เล่นก็จะ ด่าน Tandem นะโอเค เอาโฆษณา โอเคครับพอเราเข้ามามันก็จะมีให้เลือก basic ไปจนถึง Pro นะครับ ก็เราจะเลือกอันกลางกันเลย มาดูตรงข้างบน จอกันนะครับ ตรง ปุ่ม control เลย นี่เลย นี่จะเป็น มันมีให้เลือกนะครับว่าเราจะควบคุมยังไงนะ button ก็จะเป็นปุ่มอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ อันนี้เราจะ หมุนจอโทรศัพท์นะ นี่ ส่วนอันที่3จะเป็น คีย์บอร์ด BlueStacks นะ โอเค ส่วนอันสุดท้าย Steering Wheel จะเป็นพวงมาลัยอย่างนี้เลย เราหมุนพวงมาลัยนะ โอเค เงินมันก็จะมีให้เก็บตาม ในแมปเลยนะครับ รีบแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆนะ นี่เลย แล้วก็มาเดียบรอบนี้นะครับ โอ้ยชน พอดิฟ เสร็จ มันก็จะมีอะไรให้มาไม่รู้ นะ เก็บเหรียญช่องนี้ด้วยนะ เราสามารถเอาไปซื้อของได้นะครับ โอเคครับเราไปดูด่านต่อไปกันเลยนะ โอเคครับสำหรับด่านต่อมานะครับจะเป็นเหมือน โกดัง เก็บของอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นะให้เราทิปไปโดนนะครับ เอารถไปโดนมันนะ โอเค นี่อย่างตรงนี้นะครับเอารถไปโดนมันนี่ เฮ้ย แล้วก็จะมี ที่ให้ดิฟขึ้นไปนะ ข้างขึ้นมันอยู่ไหนวะได้ละ เราต้องเข้าไป โอเคครับ เฮ้ย แล้วข้างบนก็จะมีตรงที่ให้ดิฟ รอบนะครับ แล้วก็ได้อะไรมาไม่รู้ เป็นเงินหรือเปล่า โอเคครับ ไปดูโหมดออนไลน์กันต่อเลยนะ โอเคครับเรามาดูโหมดออนไลน์กันต่อเลยนะ โอเค แล้วก็มันจะมีห้องให้เลือกเข้านะครับ ไปห้องคนน้อยๆดีกว่า อย่างห้องสุดท้ายห้องนี้ โอเคครับเรามาอยู่ในโหมดออนไลน์กันนะ ซึ่ง ยังไม่เจอคนเลย นี่ไงเราเจอแล้ว ดีเพื่อน โอ เค R32 ซะด้วย โอเคครับสำหรับ เกมนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากเล่นผมจะทำการ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ตรงคอมเมนต์นะ ใต้คลิปนะครับ โอเค ฝาก Subscribe Like Share ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย